ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ที่พัก ที่ จังหวัดกระบี่นะครับ ที่พักเราชื่อ Red Ginger นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องพักนะครับ ดูนะครับหรูหราไฮโซครับ ห้องน้ำตอนนี้โดนปิดไว้อยู่เพราะมีคนเข้า <laughs> นี่นะครับ
วันนี้เราเริ่มกันที่ฟุตบอล
บรรยากาศห้องพัก
นะครับเนื่องจากว่า
ไฮโซ
ปีนี้ไม่มีวัน
สุดๆเป็นโรงแรมใหม่ครับที่นี่ครับ
ชาติก็เลยรวมตัวกัน
นะครับ ดูนะครับบริเวณแพนออกไปนะครับ
ที่นคร
จะเห็นนะครับ
ครับวันนี้
ว่ายังใหม่มากที่นี่
นัดแรกพบกับทีมสาวออสเตรเลีย
นะครับ นะครับ
ไปครึ่งทางนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นเตียงที่เราจะใช้พักผ่อนกันคืนนี้
เราจะเป็นฝั่งของ
หรือเรียกง่ายๆอีก3 คืนนะฮะ
ประตูยิง
เนี่ย ตรงนี้
ไม่เข้าครับ
มีไฟหัวเสาสองข้าง ไฟโคมแต่งแบบ
จะเริ่ม
โมเดิร์นหน่อย นะครับ
อีกคู่
ที่พักของเรา
ที่ไทยกับออสเตรเลียอยู่เนี่ยนะครับก็เป็น
นี่นะครับ ห้องพักนี่แพนออกมา
คู่ที่2
เห็นเลย มองไปก็เห็นนะครับ ทางเข้ามาจากห้องพักนะ เข้าประตูห้องพักนะ เห็นนะครับ แล้วเราก็
ไอ้เหรอไปเล่นน้ำไหม
ตอนนี้นะครับนี่บรรยากาศตอนนี้เราเริ่มเดินออกมาตรงระเบียงห้อง เริ่มมีตากอะไรครับเพราะเมื่อกี้เราไปเล่นน้ำสระมรกตมานะครับ ตรงระเบียงห้องมองไปนี่เห็นสระว่ายน้ำครับ มีสระว่ายน้ำฮะ Socialcam นะคู่รักนะครับ คู่ใหม่ครับ คู่ใหม่ครับ <laughs> เพิ่งแต่งงานปลายปีครับ ที่สระว่ายน้ำมองลงมาครับ มีชั้นลอยด้วยครับ มีฟิตเนสให้เราเล่นด้วย นะครับ ห้องข้างล่าง เต็มหมดครับ <laughs> เราไม่ได้ครับถ้าได้ดีแหละไม่รู้ละ มีบาร์น้ำด้วยครับ มีบาร์น้ำด้วย เมาแล้วไม่ต้องไปไหนครับ อยู่บาร์น้ำห้องอาหารครับ ห้องอาหาร นี่ครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบ ก็จะเห็นนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ที่เข้ามาพักอาศัยที่นี่นะครับ มากันเยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศดีครับที่นี่ อากาศปลอดโปร่ง เย็นสบายฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะจบการรีวิว ห้องพัก ที่ Red Ginger นะครับ Chic Resort นะครับ เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำแล้ว
ขณะที่พวกเขา ซ้อมอย่างมุ่งมั่นและเข้มข้นอยู่ที่จังหวัดนครนายก ด้านยาวมวยใหญ่สิทธิพงษ์คำจันทร์
แล้วค่อยติดตาม ต่อเย็นนี้ครับ โอเค บ๊ายบาย
ขาดเผยว่า